มติเอกฉันท์ บิ๊กโจ๊กถูกเสนอไล่ออกจากราชการ คดีพัวพันเว็บพนันออนไลน์ รอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงนามคำสั่งสุดท้าย เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีรายงานว่าพลตำรวจเอกไกรบุญ สวดส่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาวุโสสูงสุด เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการเสนอแนะการลงโทษ เพื่อพิจารณาโทษวินัยร้ายแรงของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันออนไลน์ โดยที่ประชุมซึ่งประกอบด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทุกนาย รวมถึงคณะกรรมการพิจารณาได้มีมติเอกฉันท์ให้เสนอการลงโทษขั้นสูงสุด คือไล่ออกจากราชการและให้ตัดสิทธิ์ในเรื่องของบำเหน็จและบำนาญ ทั้งนี้ที่ประชุมยังได้เสนอผลการพิจารณาต่อพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ ทันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อพิจารณาลงนามในคำสั่งต่อไป ภายใต้พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กำหนดว่า ข้าราชการตำรวจที่กระทำผิดวินัยร้าย